ยันต์เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อในทางพุทธศาสนานะครับ ศาสนาพุทธเนี่ยเรามีความเชื่อถือในเรื่องของบทพระคาถานะครับบทพระคาถาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาบทพระคาถาต่างๆเนี่ยมารวมกันนะครับมารวบรวมกันแล้วเขียนเป็นผืนยันต์นะครับ ด้านหลังผมเนี่ยเราเรียกว่ายันต์เฉพาะบุคคลตัวนี้เป็นยันร่ำรวยนะครับผืนนี้เขียนขึ้นมาจาก ดวงของเจ้าของยันต์นะครับผมจะเอาวันเดือนปีเกิดของเจ้าของยันต์นะครับมาหาธาตุนะครับว่าเขาเกิดธาตุอะไรนะครับ สีประจำธาตุของเขาเนี่ยคือสีอะไรนะครับแล้วสีที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของโชคลาภหรือว่าบารมีเนี่ยเราควรใช้สีไหนนะครับ ธุรกิจการค้าหรือการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยอยู่กับอะไรนะครับณทั้ง4มุมเนี่ยก็จะเป็นส่วนขยายนะครับว่าเขาต้องการ พุทธคุณด้านไหนนะครับในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขายนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับจะรวมอยู่ในผืนยันผืนนี้นะครับสำหรับผู้สนใจนะครับสามารถ inbox ถามผมได้นะครับ